ดังโดนมนตราเงยเงยเข้ามาแฝงสายตาแล เจ้าแสงเอยมิขาดสายประหนึ่งมน ผูกมัด เงยไม่อาจคลายลงเมาไม้หนักหนา เอยกว่าน้ำจันทร์เสมือนลงเข้าไป เงยอยู่ในป่ามิอาจหลุด ออกมาเอยช่างน่าขัน แต่จู่จู สายตาเอยประสานกันครูรีบหัน หวยเขินเอยสะเทินอาย เอยไอ้ทองคำเกือบไปแล้วไงเล่า จักถูกเขาจับได้อยู่ไว้ ไว้ พอเลี้ยวหลัง ยังเห็นเจ้าแสงยิ้มพราย ชิบหาย หนีเข้าเรือนดีกว่า กู เอ้ยบัดนั้นเจ้าแสงแสนกลคนนกรู้ จับได้ว่าใครมาแอบดู เห็นทีพ่อครูจะชอบ เรา